ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับมาร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ สิบหก สิงหาคมนี้เวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไป มาปั่นด้วยกันเยอะๆนะครับ
ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ กรุงเทพสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม หรือที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพ ต่างจังหวัดลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม หรือที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด สอบถามรายละเอียดโทร หนึ่งหนึ่งสองสอง รวมพลังรักสามัคคีเพื่อแม่ทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่